ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Stardew Valley นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนบั๊กต่อเวลาชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นบั๊กที่ผมสอนมาในคลิปแรกแล้วแหละ ก็จะเอามาทำเป็นคลิปสั้นๆให้ดูอีกรอบหนึ่ง เผื่อใครไม่ชอบดูอะไรยาวๆนะครับ ก็โอเค ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งแล้วก็เหลืออีก30นาทีนะครับ ถ้าเราไม่ต่อเราก็จะสลบเนาะ ก็โอเควิธีการทำนะครับก็ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะรอให้มันถึงตีสองเนาะ โอเคนะครับ ตีสอง พอมันขึ้นคำว่า pause ตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์อยู่เนี่ย ขึ้นคำว่า pause ขึ้นมานะครับ ให้เรากดหน้าต่าง journal หรือหน้าต่าง เกรดขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้กดตัว F ไม่ได้นะครับ ต้องคลิกเอาตรงนี้นะ โอเค เพื่อพอเราคลิกปุ๊บใช่ไหม แล้วพอเราปิดปุ๊บ มันก็จะต่อเวลาให้เราอีก 10 นาทีแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดมันขึ้นพอสมาอีก เนี่ยครับ เราก็กดขึ้นมาใหม่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะต่อ เวลาให้เราได้เรื่อยๆ ทุกๆ 10 นาทีไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ก็รู้สึกว่าถ้าเราต่อเวลา ไปเรื่อยๆแบบเนี้ย จนแบบข้ามวันไปมันก็จะเปลี่ยนวันด้วยนะ เพราะงั้นก็ โอเค ใครจะใช้ระดับไหนก็คิดกันเอาเองละกัน แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมไปเจอมาคือ บั๊กนี้มัน สามารถใช้กับน้ำผึ้งได้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า ถ้าเราเก็บน้ำผึ้งปุ๊บ แล้วเราทำบั๊กเนี้ย แล้วน้ำผึ้งนะครับ มันก็จะเกิดมาใหม่ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ก็จะมาพิสูจน์กันเลย โอเคครับ ก็อันนี้ โอเค ผมเก็บน้ำผึ้งเนาะ โอเคครับ ผมพอนะครับ แล้วผมปิด เอายังไง น้ำผึ้ง ไม่เห็นมีอะไรออกมาเลย โอเคครับ ก็ไม่มี อะไรอย่างที่ว่านะ โอเค ก็โอเคสำหรับบั๊ก ต่อเวลาครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย มีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ก็โอเค สำหรับวันนี้สำหรับบั๊กต่อเวลาก็เอาไว้แค่นี้ละกันเนาะ สำหรับใครที่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับ Stardew Valley ก็กด Subscribe ไปได้นะครับ ผมก็จะเอาอะไรใหม่ๆมาแชร์ให้เรื่อยๆ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ผมก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลย โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูคลิปมาจนจบแล้ว โอเคนะครับ โอเค โอเค พูดแต่โอเค ติดเหลือเกิน <laughs> ขอโทษทีครับ โอเค อันนะ โอเคอีกแล้ว สำหรับวันนี้ก็โอเคครับ บ๊ายบาย